เขาอยากไพ่อยากแนะนำให้คุณอะ เหมือนถ้าคุณอะ กำลังใส่หน้ากากเข้าหาเขาเรื่องราวสลับกันได้นะคะ ถ้าเป็นคุณไปส่องเขา คุณก็อยากให้เขาถอดหน้ากากออกมา แล้วก็โฟกัสมาที่ด้านนอกบ้าง คนที่คุณไปส่องอาจจะมีกำแพงที่ค่อนข้างสูงนะ จนคุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาทำอะไรอยู่แล้วเขาตัวตนของเขาคือใครยังไงนะคะ คุณไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะ คุณก็เลยอยากส่องเขาอย่างนั้นแหละ อาจจะไม่ใช่ดูจากหน้าไพ่แล้วไม่ใช่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้ดีลกันด้วยซ้ำนะ อาจจะแค่คุณอาจจะแอบปลื้มคนคนนี้อยู่นะ Girl talk เห็นไหม คุณใช้เวลาทั้งหมดใต้สำรับไปกับเพื่อนกับฝูง คุณอาจจะเป็นคนที่ friendly ชอบคุยนะคะ หรือตัวเขาก็ได้ที่ติดเพื่อนนะคะ แล้วชอบคุยชอบอยู่กับเพื่อนฝูง มันเลยอาจจะกลายเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้คุณสนใจเขาก็ได้นะ คือเขาโฟกัสไปเรื่องอื่นนะ เขาไม่ได้โฟกัสที่คุณอะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะ ก็นี่คือคนที่มาแอบส่องคุณนะ คือคนที่กำลังตามติดชีวิตคุณของคุณ แล้วก็ตามติดทำไมนั่นแหละเป็นประเด็นที่เราคุยกันวันนี้นะคะ โอเค เราไปต่อกันที่กองที่2นะคะ let's go ขอล้าง กรีดไพ่ก่อน นะคะ ไพ่ยูนิคอร์นนี่น่ารักมากเลย ไพ่สำรับนี้รีวิวหน่อยนะคะ ชอบเหมือนกัน มีหลายท่านเอาไปใช้นะ แทบจะมีแทบทุกคนเลยมั้งยูนิคอร์นเนี่ย มาดูกันนะคะ ตาจะหลับกินโอวัลติน ยายเป็นไงบ้าง โอ้โห มุกเก่ามาก <laughs> ตาจะหลับยายเป็นไงบ้าง ว้าว Amazing โอเค มา ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ ท่านอื่นเขาจะเก่งเป๊ะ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 พูดช็อตช็อตช็อตสงสัยเขาจะมี แฟนเป็นต่างชาตินะคะหรือไม่เขาก็เป็นคนที่แบบ เก่งด้านภาษาอยู่แล้วเนาะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ว่าแม่หมอไม่เก่งนะคะภาษา นะคะ แต่งประโยคผิดถูก อ่านออกเสียงผิดถูกต้องขออภัยไว้ณที่นี้ณบัดนาวนะคะ ในทุกๆคลิปเลยนะ มาดูกันว่าส่งจิตส่งใจมาค่ะ กองที่2นะคะ กองที่2ใคร นะคะกำลังตามติดชีวิตของคุณ แล้วก็ตามติดทำไม มาดูกัน ใคร คนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะมากนะคะแป๊บนึงนะได้กดวิดีโอโทษทีค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะมิถุนตุลกุมนะต้องการแบบ เข้ามามอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณของขวัญก็ได้หรือว่า ผลประโยชน์นะคะทางด้านการเงินหรือว่าจะชวนคุณไปลงทุนก็ได้หรือว่า เขาดูแล้วว่าคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆในชีวิตเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบ ดูคุณมีตัวเลือกทางเลือกหรือว่าเรื่องราวสลับกันเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่จะมาช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินก็เป็นไปได้มิถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้วอยากมาหยิบยื่นโอกาสดีๆทางด้านการเงินให้คุณ ถ้าเป็นในเรื่องความรักอยากจะมาง้องอนนะคะ เหมือนกับว่า คนคนนี้เขามีคนเข้าหาเขาในชีวิตเยอะมีตัวเลือกเยอะหรือเรื่องราวสลับกันอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีตัวเลือกเยอะแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไปไม่ได้ประมาณนี้ก็เลยแบบ อยากมาแบบแสดงความ คุณอาจจะมีปัญหากับเขาก็ได้นะในอดีตนะ เป็นคนที่เขาเลยมาตามติดชีวิตคุณหรือว่าเขาอาจจะมาตามติดว่าเอ๊ะทำไมชีวิตคุณถึงได้เปลี่ยนไปทำไมคุณมีตัวเลือกมากขึ้นทำไมคุณมีช่องทางการหาเงินมากขึ้นก็ได้นะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักเสมอไปนะคะที่มาส่องชีวิตคุณ เพราะมันไม่ขึ้นไพ่ถ้วยเลยนอกจาก7ถ้วยคนคนนี้เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ มีความฝันก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลือกถ้าไม่ใช่เรื่องความรักเป็นคนที่มีความฝันมีโปรเจกต์เยอะนะคะแล้วเป็นคนที่ชอบลงทุนชอบ